สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel แหม่มมูต้องมนนั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็สามารถติดตามแหม่มได้ทั้งทางเพจทาง IG Twitter TikTok และทางช่อง YouTube นั่นเองวันนี้นะคะแหม่มก็จะมา unbox รวมรีวิวแกะกล่องพัสดุเพราะว่าได้สั่งไพ่ Oracle มาจากเพจของCharming Den Shop Ten Shop นะคะ ขออภัยถ้าเกิดอ่านผิดนะคะ เดี๋ยวจะขึ้น ลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับ เพจ ไพ่ Oracle เนาะ โอเคอุ้ยไม่อยากแกะตรงนี้เลยอะเดี๋ยวนะ <laughs> คือมันกลัวซองตรงนี้มันดึงออกมาแบบนี้ก่อน นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย ขั้นตอนและเงื่อนไขการเคลมสินค้านะคะ จึงเรียนมาเพื่อทราบ โอเค เอาเป็นว่าอ่านแล้วละกัน จริงๆ พี่เขามีส่งข้อความมาให้ดูแล้วนะคะ นี่นะคะ จริงๆ สภาพกล่องมาสมบูรณ์มากถือว่า สมบูรณ์มากๆ ไม่มีบุบไม่มีอะไรเลยนะคะ จาก <laughs> ระหว่างการเดินทางของน้อง การเดินทางอันยาวไกลของน้องไม่มีความเสียหายใดๆเนาะ โอเคนะคะ พี่เพจนี้เขาน่ารักมากเลยนะ ปกติแล้วอะแหม่มจะสั่ง ไพ่ชุด Oracle เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะสั่งจากทาง Shopee ซะเยอะนะคะ ไม่ได้สั่งกับทางเพจนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณอันนะคะ จากช่องคุณอันด้วยที่ส่งต่อ ที่สั่งซื้อไพ่ Oracle จากนอกนะคะ จากเมืองนอกมาให้ พวกเราได้ติดตามแล้วก็ได้ ใช้ไพ่ที่ มีความสวยสดงดงามนะคะ ทางเพจนี้เขานำเข้าโดยตรงนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไปติดตามกันได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ช่อง Contact ของทางเพจนะคะ Charming Den Shop ตรงนี้เนาะ นี่นะคะ Thank you for your support contact ดึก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 นะ ดึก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 ซูมไหมซูมไหมเอ่ยอือฮึ ก็นี่แหละนะจ๊ะ แล้วก็มีกระดาษอะไรมาอีก จดหมายน้อยดวงเจริญนะคะใบเสร็จรับเงินนะคะ ราคา ขอสงวนราคา <laughs> จริงๆไพ่ Oracle มันมีราคาการส่งต่อที่ค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าไพ่ชุดไหนเป็นไพ่ rare item นางก็จะมีความกระโดดเยอะเวอร์วังมากนะ บางสำนักพิมพ์เขาก็ไม่พิมพ์แล้วเนาะแล้วก็ผู้แต่งผู้เขียนผู้วาดอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ทำแล้วมันก็จะเป็นแบบว่าน้องน้อง Oracle ของเราก็จะเป็นแบบน้องแบบ rare item แลดูมีค่าอะไรอย่างนี้เนาะนี่นะคะ ก็จะมีความกล่องเดี๋ยวจะวัด สำหรับใครที่อยากรู้ขนาดเนาะบางคนแบบเอ๊ะมันขนาดกว้างประมาณอะไรขนาดกล่องนี้จะอยู่ที่ประมาณ 3.4 นิ้วนะคะความสูงของน้องจะอยู่ที่ประมาณ5นิ้ว 5.1.2 ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวกล่องมีความเขาเรียกว่ามีความแบบ แนววัยรุ่นอะมันเท่าที่มันสัมผัสนะมีความเป็นวัยรุ่นมีความเป็นช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาที่รู้สึกเป็นปัจจุบันอะไรอย่างนี้นะคะมันบ่งบอกถึงอารมณ์ที่เป็นปัจจุบันแสดงว่าน้องน่าจะทำหน้าที่ของสถานะความสัมพันธ์ปัจจุบันได้ดีเพราะว่าเท่าที่สัมผัสรู้สึกว่าเขามีความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นยุคปัจจุบันในความแบบความ real อะไรอย่างนี้นะคะ Love story oracle cards นั่นเอง 44 ใบ นะคะ ดีจ้า เดวิด อ่านผิดขออภัย เพราะ ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นอ่ะมันเปิดยังไงล่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนเอาขอโทษขอ <laughs> นะคะ ตอนแรกแหม่มยังไม่มีไพ่ Oracle ที่เป็นแนวความรักเลยนะคะด้วยความที่แหม่มเป็นนักธุรกิจอยู่แล้วทำธุรกิจส่งออกนำเข้าอยู่แล้วแหม่มไม่ค่อยมีไพ่ Oracle ที่เป็นแนว ความรักเลยนี่จะเป็นไพ่ deck แรก Oracle deck แรกที่เป็นแนวแบบความรักความสัมพันธ์อย่างจริงจังนี่คือ deck แรกที่เราจะมีนะจ๊ะ เขาเปิดออกมาเป็นแบบนี้ตัวหนังสือตัวอักษรนะคะตัวอักษรมีความแบบ อ่านยากนิดนึง สำหรับใครที่เพราะเป็นตัวเขียนไงเขาเป็นตัวพิมพ์เขียนใช่ไหม ก็จะอ่านยากนิดนึงนะคะก็จะข้ามผ่านไปในการอ่านซึ่ง คู่มือก็จะมีความเล็กๆเล็กๆเล็กๆจริงๆเล็กเล็กแต่ว่าข้างในคู่มือนะคะเพื่อนๆเขาก็จะมี ข้อความจากคุณ ดีจ้าที่เขาเป็นคนเขียนนะคะ เขาก็จะบอกถึง คอนเซ็ปต์ไพ่ชุดนี้แหละ คร่าวๆว่าเป็นอะไรยังไงนะคะเป็นความอะไรยังไงเราก็ไปหาอ่านเอานะจ๊ะเพราะว่ายังไม่ได้แปลก็จะไปแบบนี้เลยไปแบบพร้อมๆกันเลยนะคะ about the card นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการ์ด how to use the card ก็คือการใช้ยังไงนะคะ การอ่าน spell อ่านยังไงนะจ๊ะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการวาง spread ไพ่แล้วการวาง spread นะคะผู้เขียนเขาให้มาค่อนข้างหลากหลายเหมือนกันนะคะมีทั้งแบบ future love space นะคะ new love space นะคะ ex love โอ้ยเขามีมาให้เยอะ past present future นะคะ มีการอ่านมีการ วาง spread ไพ่ถึง5แบบด้วยกันนะคะเพื่อให้เราสามารถเช็คความสัมพันธ์ของความรักของลูกดวงของเราได้แบบ เป๊ะปังอลังเวอร์วัง ที่แหม่มดูรีวิวนะคะในเพจแล้วก็ไม่ค่อยมีคนรีวิวใน YouTube สักเท่าไหร่ถึงไพ่ deck นี้นะคะ เหตุผลที่ใช้ที่เลือกน้องเข้ามาเก็บใน คอลเลคชันส่วนตัวเพราะหนึ่งชอบหน้าไพ่ แล้วก็ มีเพื่อนๆในเพจของพี่เขารีวิวว่านางมีความแบบจึ้ง <laughs> นะคะเขาสามารถที่จะ เขาเรียกว่าฟันธงในความสัมพันธ์ได้เด็ดเดี่ยวเลยทีเดียวใช้คำนี้ดีกว่าแหม่มยังไม่ได้ลองใช้นะคะถ้าเกิดว่าได้ลองใช้แล้วแหม่มจะมา เล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่งนะคะ Support มีความ support ก็จะอาจจะแบบเป็นแนวอะไรล่ะ Question to ask คำถามที่ควรถามว่าแบบจะถามยังไงอะไรประมาณนี้ละมั้งว่าความสัมพันธ์เป็นยังไง I feel support in my current relationship ความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็มี reverse กลับด้าน อ๋อ น้องน่าจะสามารถใช้ไพ่น่าจะกลับด้านได้นะคะ มันมี reverse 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 นะคะ กลับด้านได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ อือฮึ ข้อมือก็จะมีความเป็นสีๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในเรื่องของคู่มือก็จะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เลยนะคะมี balance นะคะหยินหยางความ balance ต่างๆ แล้วด้านหลังเนาะ ด้านหลังคู่มือก็จะมีใน product อื่นๆของผู้เขียนนะคะ Contact with me Instagram Facebook Twitter นะจ๊ะ YouTube อือฮะ ก็ประมาณนี้ จริงๆจริงๆ คู่มือไม่ได้อ่านยากเลยนะคะ มือใหม่ก็สามารถที่จะใช้ไพ่ deck นี้ได้นะแบบว่านะ เพราะว่า คู่มือไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรนะคะ มีความเป็นสีม่วงเนาะ สีแห่งความคลุมเครือไหมสีแห่งความแบบสองจิตเขาเรียกว่า <laughs> เหมือนคนคนหนึ่งในร่างหนึ่งสองคนในร่างเดียวอะไรอย่างนี้ ซ้ายหรือขวาอะไรเงี้ยก็จะมี magnet ตรงนี้นะคะ magnet ตรงนี้เปิดปิด สีม่วงน่ารักสวยงาม แล้วก็กระดาษหุ้มห่อแบบนี้นะคะมีความ เลอะนิดนึงเนาะ ด้านหลังนะคะ นี่ก็จะมีเป็นตัวเขียนแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ กระดาษด้านหลังเขาจะมีเป็นบ้องปลาแบบนี้เหรอ มันมีตัว อะไรนะ ตัวปิดหน้าให้หนึ่งใบ ซึ่งไม่มีอะไรขาวๆแบบนี้นะคะ อันนี้ด้านหลังไพ่ เอ๊ะ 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 คือนางมีความว่างๆเปล่ามาสองใบนะคะเพื่อนๆ แบบนี้ สองใบใบที่สามอันนี้ก็สามเหรอ เดี๋ยวคือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวคืออะไร เขามีให้ทำไมหลายใบแบบนี้คืออะไร เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 ทุกคนแม่หมองง อือฮึ คือแม่หมองง อันนี้คือเปล่าสามนะ สี่เหรอ ทำไมมันมีใบขาวหลายใบล่ะ ห้า หก หกใบเหรอ ว่าแทบเอางงละ เดี๋ยวนะจ๊ะ เขามีใบว่างเปล่าให้เราหกใบเหรอ ให้ทำไม why หกใบ ไม่มีรูปอะไรเลย เดี๋ยวก่อนนะคะคุณผู้ชม แล้วไพ่มันครบ 44 หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวนะ ขอบนะ เดี๋ยวไปขอบก่อน <laughs> เฮ้ย คือมันมีว่างเปล่ามาหกใบนะเพื่อนๆ เพื่อนๆได้ไปก็อย่าเพิ่งงงนะว่าเฮ้ยไพ่มันไม่มีอะไรเลย มันคือความสัมพันธ์ที่ว่างเปล่าหรือเปล่า ไม่ใช่ ขอบเป็นสีม่วง ชอบขอบมาก ชอบขอบแบบมาก ๆเลยนะ มันทำให้เรารู้สึกถึงความอะไรที่มันคลุมเครือคลุมเครือนะ อันนี้หน้าไพ่นะคะ เดี๋ยวต้องขอเช็คก่อนว่ามันครบ 44 ไหม แต่ว่าไพ่ใบหน้าใบสุดท้ายมันก็คือ number ที่ 44 นะ เดี๋ยวจะไปหน้าไพ่กันทีละใบกันเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลา แต่ส่วน 6 ใบที่เขาให้มาที่ให้มาว่างเปล่าตรงเนี้ย เดี๋ยวแหม่มขอดูคู่มือก่อนนะคะ ว่าจุดประสงค์ของการให้ใบว่างเปล่า6ใบคืออะไร เพราะว่ายังไม่ได้อ่านคู่มือ นะคะยังไม่ได้ดูคู่มือว่าเขาให้ใบว่างเปล่าเรามา6ใบทำไมให้มาทำอะไรนะจ๊ะ อือฮึโอเค ขนาดไพ่นะคะ ขนาดตัวไพ่ก็จะมีความเล็กไม่ได้ใหญ่มากกระดาษ ไม่มันไม่เงานะคะด้านกระดาษด้านๆแล้วก็ให้พื้นสัมผัสที่หยาบๆนิดนึงจับถนัดมือดีนะคะแล้วก็ไพ่ลื่นถึงแม้ว่าน้องจะไม่ได้แบบเขาเรียกมันจะมี texture ของความแบบหยาบๆนิดนึงเวลาที่เรากรีดไพ่มันจะมีเสียง แบบนี้ ได้ยินไหมคะ ซึ่งไพ่ deck อื่นจะไม่ค่อยมีเสียงแบบนี้นะเท่าที่แหม่มใช้มานะอันนี้จะรู้สึกว่านางจะเสียดสีกันมีเสียงสักเล็กน้อยขนาดไพ่จะอยู่ที่ 2.567 2.7 นิ้ว ความสูงอยู่ที่ 4 จุด เท่าไหร่ล่ะ5 6 7 ประมาณ 4.7 นะคะความกว้างอยู่ที่ 7 นิ้วคอเป็นสีม่วงแบบนี้ไพ่ใบที่1นะคะ อ่านว่าอะไรล่ะ ตึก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  contrast เหรอ นี่ อันนี้ไพ่ใบที่2เป็นรูปจดหมายเหรอการสื่อสารอะไรยังไง เขาก็จะมีข้อความในจดหมายน้อยดวงเจริญด้วยนะเพื่อนๆเป็นรูปหัวใจซึ่งหัวใจจริงจัง <laughs> เป็นรูปหัวใจที่แบบหัวใจจริงจังมากมีเสียงดนตรี พี่หัวใจร้องเพลงเหรอ The Love อ๋อไม่ใช่ The Love สิ ค่ะ To touch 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 love อ่ะ แม่หมอต้องขออภัยนะภาษาด้วยนะคะ support อันนี้น่าจะเหมือนกับอันนี้ Commitment commitment นะจ๊ะ แต่งงานเหรอแต่นี่ได้แต่งงานเหรอ ดอกทานตะวันที่ฝั่งหนึ่งมีดอกทานตะวันอีกฝั่งหนึ่งไม่มีกลีบแล้วร่วงโรยไปแล้วนะจ๊ะ อ่าฮะเป็นรูปของนาฬิกาทราย บ่งบอกถึงอะไรล่ะ เขาก็จะมีคำ keyword สั้นๆนะคะซึ่งเพื่อนๆก็จะต้องไปดูคู่มือก่อนด้วยนะคะแล้วก็มันก็จะมีความหมายสั้นๆให้เราอยู่ตรงนี้ด้วยอยู่แล้วนะจ๊ะ ใบที่8นะคะเป็นเทียนหอมนะ เป็น romance เป็นเทียนเป็นเทียนหอมนะคะจุดเทียนหอม การแอบอะเส้นซ่อนแอบ อ่าฮะอันนี้หัวใจที่มีแบบลวดหนามแล้วก็มีเกาะกำบัง ไม้ขีดไฟ ไม้ขีดไฟนะอันนี้คือไม้ขีดไฟ2อันนะหน้ากากนะจ๊ะ อันนี้รวบรัดตัดตอนหรือเปล่า question นะคะสเปรย์คืออะไรสเปรย์เป็นรูปโทรศัพท์แล้วก็มีสัญลักษณ์ของไอคอนของโซเชียลต่างๆนะจ๊ะนี่ตรงนี้นะหน้าไพ่สวยแหม่มชอบหน้าไพ่มากๆนะถ้าพูดถึงไพ่ deck เนี้ยแหม่มชอบหน้าไพ่มากๆคือดูจากหน้าไพ่ก็สามารถที่จะแบบ สื่อสารได้แล้วอะ นอกเหนือจาก keyword นี้ freedom นะคะคุณอาจจะแบบได้รับการเป็นอิสระแล้วอะไรอย่างนี้ไม่ต้องผูกมัดกันแล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้เป็นรูปของปาก อ่าฮะ open up นะจ๊ะ อันนี้อะไรไม่รู้เป็นแบบ เป็นเหมือนกันคล้ายๆอะไรนะหุ่นกระบอกที่เขาเอาเชือกโยงๆแล้วก็แบบตรงนี้มันเป็นสัญลักษณ์ไฟหรืออะไรไม่แน่ใจมีสองมือนะคะ โหอันนี้กุมขมับ มันชอบหน้าไพ่มากนะมันให้ความรู้สึกที่ friendship ตอนนี้สถานะอาจจะเป็นแค่เพื่อนกันไปก่อนนะจ๊ะยังเพิ่งสานสัมพันธ์อะไรอย่างนี้ก็เป็นเขาเท่าที่ดูจากหน้าไพ่จะมีรูปไม้ขีดไฟหลายอันแล้วนะไม่แน่ใจว่าอะไรเดี๋ยวแหม่มขอดูคู่มือก่อน นะคะ กระจกอ่ะอันนี้กระจก ก็คือเหมือนเราถือกระจกแล้วก็ส่องดูตัวเองนะคะ เนี่ย แบตจะหมดนะจ๊ะ อันนี้ฟิล์มโอ้โหฟิล์มนี้น่าจะเป็นยุค90แล้ว <laughs> แบตจะหมดเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคค่ะ ก็จะมีความร่วมสมัยนะคะเพื่อนๆมีความแบบเป็นปัจจุบันเนาะ ผู้วาดเขาก็แบบเหมือนกับเราแบบวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้การทำนายที่แบบเป็นปัจจุบันมากๆนะ สวยงาม สำหรับใครที่เล็งหามองหาไพ่ออราเคิลแนวความรักความสัมพันธ์ต่างๆนะคะไพ่ชุดนี้เหมือนว่าน่าจะเป็นไพ่ที่ประจำตัวแม่หมอหลายๆคนนะคะมันมีความมันให้อารมณ์แบบแม่หมอบอกไม่ถูกนะสำหรับไพ่ชุดนี้แม่หมอแบบรู้สึกมัน สนุกกับเขาอะค่ะรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งรู้สึกสนุกรู้สึกแบบ สะพานของเราเชื่อมต่อกันแบบ อย่างหาคำตอบไม่ได้นะ รู้สึกว่าชอบไพ่ชุดนี้มากๆเลยนะคะ แม่หมอรู้สึกชอบมากยิ่งได้สัมผัสเขาคือมันเหมือนรักแรกพบอะ ปกติแล้วแม่หมอมีไพ่สะสมมาเยอะมากนะคะก็หลายชุดแล้วแล้วก็ยังไม่เจอไพ่ชุดของเรื่องราวสตอรี่เกี่ยวกับความรักหรือว่าความสัมพันธ์เลยนะคะก็เลยกำลังหาอยู่แล้วก็หามานานแล้วนะคะแล้วก็เหมือนกับไพ่ชุดนี้เป็น พอเห็นปุ๊บเนี่ยนะคะ44ใบพอเห็นปุ๊บก็รู้สึกเหมือนรักแรกพบอะค่ะเพื่อนๆนะอุ้ยรู้สึกหลงมากเลยอะรู้สึกแบบรักแรกพบมากๆเลยนะคะก็ไพ่ก็หมดแล้วสำหรับการรีวิวไพ่ Love Story นะคะ Oracle Card 44 ใบสำหรับ พ่อหมอแม่หมอแล้วก็คนที่อยากจะสะสมไพ่ Oracle นะคะนี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะซึ่งสวยสดงดงามมากนะคะก็สามารถไปหากันได้ตามเพจที่แหม่มให้ไว้นะคะเพราะว่าไพ่มาเร็วหมดเร็วมากๆนะคะนี่ชอบมากเลยโอเคนะคะขอบคุณสำหรับที่ติดตามการรีวิว